รอยรักแต่ปางหลัง ประพันธ์โดย เพชรดาเฟื่องอักษร บทที่ 23 บทที่ 24 ปาริกาลูกแม่ คุณหญิงร้องไห้ออกมาเสียงสั่น ท่ามกลางสายตาของทุกคนในที่นั้น คุณหญิงพรรณรัตน์เอง ก็เป็นน้ำหูน้ำตาไปด้วย บรรยากาศจึงผสมผสานทั้งความสุขและความหม่นหมอง เนื่องจากว่าความจริงนี่คือ โยธกาไม่ใช่ปาริกานั่นเอง แม่อยากเรียกเธอว่าปาริกาเหลือเกิน คุณหญิงเพ่งพิศใบหน้าหวานละมุนที่มองอย่างไรก็ปาริกา จะเป็นโยธกาบ้าบออะไรนั่นไม่ได้แน่ ตามใจท่านเถอะค่ะ หากว่าการเรียกดิฉันอย่างนั้น มันจะทำให้ท่านมีความสุข ดิฉันจะยอมให้ท่านเรียกนะคะ แม่คุณของแม่ นี่ ย้ายมาอยู่กับแม่ได้ไหม แม่จะส่งเสียให้เรียนเอง มาอยู่เป็นลูกแม่ ไม่ต้องไปเป็นหรอกลูกนายพลน่ะ เขามีลูกหลายคนแล้ว อ้าว คุณพี่ ท่านนายพลร้องออกมา สีหน้าท่านเหมือนอิ่มสุขตามคุณหญิงสายทิพย์ นั่นมันลูกผมนะครับ ผมไปผูกข้อมือเอามาเป็นลูกแล้ว ฉันก็ไปผูกได้นี่นา จะเอาเงินล้านไปผูกมา ว่าไงลูก มาเป็นลูกแม่ไหม มาอยู่กับแม่ที่นี่ แม่จะเลี้ยงดูเอง ดิฉันยังต้องเรียนค่ะ มัธยมปลายยังไม่จบเลย อีกอย่างพ่อแม่ที่บ้านของดิฉันก็มีแล้วค่ะ ท่านส่งเสียดิฉันได้อยู่แล้ว เสียงของโยธกาหนักแน่น บ่งบอกว่าไม่ต้องการมาเป็นอย่างที่ทุกคนต้องการจริงๆ แววตานั่น แม้จะแสดงออกว่าเข้าใจ แต่ความละโมบโลภมากไม่มีแฝงอยู่เลย หลายคนเข้าใจโยธกา รวมทั้งพงพิสุทธิ์ วันนี้เขามีความสุขมาก ที่ได้เห็นธาตุแท้ของผู้หญิงคนนี้ หล่อนเหมือนปาริกาทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆ คุณพี่คะ คุณหญิงพรรณรัตน์กระซิบเสียงอ่อนหวานกับฝ่ายนั้น เราคงได้แต่ชื่นชมหนูคนนี้เพียงเท่านี้แหละค่ะ เพราะเขามีพ่อแม่พี่น้อง และที่เป็นความจริงที่สุดก็คือ เขาไม่ใช่ปาริกา แม้แต่จะมาเป็นตัวแทนก็คงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเขาคือโยธกา คุณหญิงสายทิพย์พยักหน้า ท่านพยายามไม่คิดอะไรมากไปกว่านี้ ปาริกาตายไปนานแล้ว ลูกสาวท่านไม่มีอีกต่อไปแล้ว คนนี้ไม่ใช่ลูกสาวท่าน เขาเกิดมาหน้าตาเหมือนกันโดยบังเอิญเท่านั้นเอง โยธกากอดเอวท่านอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆถอยออกมา หน้าที่นี้ไม่ใช่ของหล่อน ปาริกาคนที่ตายไปแล้วต่างหาก ที่อาจจะเคยทำ และโยธกาก็ไม่รู้หรอกว่า การกอดเอวคุณหญิงสายทิพย์เมื่อครู่นี้นั้น เป็นกิริยาที่ปาริกาทำเป็นประจำ และเมื่อโยธกาทำ คุณหญิงก็สะอื้นออกมาเบาๆ หนูเหมือนปาริกาเหลือเกิน ทำไมมาเหมือนกันได้มากขนาดนี้นะ คุณหญิงเฝ้าเพ่งพิศมองแล้วมองเล่า จนกระทั่งครอบครัวท่านนายพล ลากลับไปพร้อมสองคนพี่น้อง คุณหญิงก็น้ำตาคลอ หากหนูว่างมากรุงเทพ อย่าลืมมาหาแม่อีกนะ โยธกา ค่ะ ดิฉันจะมาแน่นอนนะคะ หญิงสาวถอยออกไป ใจหนึ่งเหมือนไม่อยากจากหล่อน มองห้องต่างๆในบ้านหลังใหญ่สวยงาม พลันความรู้สึกก็เหมือนผูกพันประหลาดล้ำ โยธกามีความรู้สึกลึกๆ เหมือนว่าหล่อนเคยอยู่ที่นี่มาก่อน ตรงนั้น ตรงนี้ หล่อนเคยสัมผัสมาแล้วทั้งนั้น รถเก๋งคันหนึ่งสีขาว หล่อนก็ว่าหล่อนเคยใช้มัน แต่หล่อนจะกล้าพูดอย่างนี้กับใครเล่า มันจะเป็นการฉวยโอกาส ใครเขาอาจจะมองไม่ดี เราเกิดมาจากท้องนาท้องไร่ มีความสุขดีแล้ว โยธกาหาเรื่องใส่ตัวเองเลย อย่าไปพูด อย่าไปบอกใคร เพราะนั่นคือการหาเรื่องใส่ตัว ส่งโยธกากลับแล้ว พงพิสุทธิ์ก็กลับไปที่โรงพยาบาล และเมื่อพิมวดีเห็น ก็กรีดเสียงถามทันทีว่า พี่พงษ์ไปไหนมาทั้งวันคะ ไปไหนมา ไปเที่ยวมา พงพิสุทธิ์ตอบอาการของหล่อนดี จนจะกลับบ้านได้แล้ว ไม่ต้องมาพูดถนอมน้ำใจกันอยู่หรอก หล่อนเองยังไม่เคยถนอมน้ำใจใครเขาบ้างเลย มารดาเขาเคยทำใจและมาเยี่ยมหล่อน แต่หล่อนกลับโวยวาย หาว่ามารดาเขายุแหย่มาตั้งแต่ต้น กว่าหล่อนจะได้มานอนรักษาตัวที่กรุงเทพ ก็เป็นเวลาหลายวัน หล่อนเกือบจะตายซะแล้ว นั่นแหละ มารดาเขาเลยไม่คิดจะมาดูดำดูดีอะไรกับพิมวดีเลย หล่อนไม่ยอมลดพิษร้ายออกจากร่างกายแม้แต่นิดเดียว สัญญาที่เคยให้กับเขา ก่อนจะมารักษาตัวที่กรุงเทพ หล่อนจำมันไม่ได้ซะแล้ว แม้แต่คำเดียว ไปเที่ยว หล่อนกรีดเสียงออกมา ดวงตาฉายชัดเลยว่าไม่พอใจและเจ็บแค้น ราวกับสิ่งที่เขากล่าวออกมานั้น มันร้ายแรงซะเหลือเกิน เมียนอนจะตายอยู่อย่างนี้เหรอคะ ยังมีกระใจไปเที่ยว นี่พี่พงษ์พูดจริงๆเหรอ ทำไมต้องกรีดเสียงอย่างนี้ด้วยนะ พงษ์พิสุทธิ์มองหน้าหล่อนอย่างไม่พอใจนัก เขาจะทำอย่างไรกับพิมวดีดีนะ นี่เขาสร้างกรรมอะไรไว้กับหล่อนนักหนา ชาตินี้ถึงได้มาผจญกับหล่อนอย่างนี้ พิมรู้ว่าพี่ไม่ชอบ พิมก็ยังทำ ทีพี่ล่ะคะ พี่หนีพิมไปเที่ยว พี่ไปกับใครบอกมานะ สาวๆที่ไหนหรือเปล่า คุณแม่คงหาผู้หญิงให้ลูกชายแล้วสิ ใช่ไหม ไม่ใช่นะ สองคนนี้เข้ามาจากอีสาน ไม่มีอะไรมาก อย่าเรื่องมาก แล้วก็อย่าซักถามอะไรที่ทำให้ตัวเองไม่สบายใจเลย เข้ามาแล้ว แล้วก็ไปแล้วล่ะ มาจากอีสาน แขกของพี่พงษ์มีเหรอคะ จากอีสานน่ะ เราอยู่กันมาตั้งนาน พิมพ์ยังไม่เคยเห็นเลย เขาเป็นแขกของคุณพ่อ พงษ์พิสุทธิ์ยังไม่คิดจะบอกเรื่องนี้แก่หล่อนในยามนี้หรอก แต่คิดว่าจะบอกแน่ และไม่ใช่วันนี้ คนอย่างพิมพ์วดีรับรู้อะไรมากไม่ได้หรอก หล่อนไม่มีเหตุผลสักเท่าไหร่ ในทุกๆเรื่องนั่นแหละ อ๋อ คงเกี่ยวกับพรรคการเมืองละสิ คราวนี้สีหน้าเจ้าหล่อนดีขึ้นมาแล้ว เขามากรุงเทพเพื่อมาเที่ยวเหรอคะ พี่ถึงต้องพาเขาไป ใช่ พาเขาเที่ยวรอบๆกรุงเทพ แล้วก็ในกรุงเทพ ไปกับคนสูงอายุน่าเบื่อนะคะ แหม แล้วก็ไม่บอกไม่เล่ากันบ้าง ไอเราก็นึกว่าไปเที่ยวกับสาวๆ แล้วไม่บอก อย่างเนี้ยทำให้คิดมากนะคะ คราวหน้าคราวหลังก็บอกกันก่อนสิ เห็นเขานิ่งไป พิมวดีก็ค่อยๆลงจากเตียง หล่อนเดินขากระเพกมาหาเขา ขาหล่อนยังเดินได้ไม่ดีนัก แต่อาการทุกอย่างก็ดีขึ้นกว่าตอนที่อยู่ระยองมากทีเดียว หน้าตาก็ผ่องใสขึ้นกว่าเก่า ตอนนี้หล่อนให้ช่างมาตัดผมสั้นให้แค่ใบหู ผมยาวๆเป็นกระเซิงของหล่อน เหลืออยู่แค่นี้เอง แต่ก็ดูดีกว่าเดิมมาก ขอโทษนะคะพี่พงษ์ที่โวยวายอ่ะ พิมพ์กราบละอะ กราบเขาจริงๆที่ต้นแขน ในยามรักอย่างนี้ หล่อนทำอะไรอะไรได้หมดนั่นแหละ คราวหลังอะพิมพ์จะไม่ทำอีก เอาล่ะ แค่นี้แหละ ไม่ต้องถึงกับสัญญานะ เพราะพิมพ์น่ะ ไม่เคยจำสัญญาที่ออกมาจากปากตัวเองได้เลยสักที พี่เบื่อจะฟัง ไม่อยากเสียความรู้สึกอีกละ แหม พี่พงษ์ หล่อนค้อนเขา กอดเขาหลังจากค้อนแล้ว ที่ลงมาจากเตียงนี่ ก็เพราะอยากกอดเขานี่แหละ รอให้เขากอดหรือไม่มีทางหรอก พงษ์พิสุทธิ์ไม่เคยเริ่มต้นอย่างนี้กับหล่อนก่อนเลยสักครั้ง อย่างนี้จะไม่ให้หล่อนนึกน้อยใจเขาได้ยังไง เขากับหล่อนเหลือเกินเหมือนกัน ชอกช้ำเพียงไหนเขาไม่รู้หรอก ใจเขาทำด้วยอะไรนะ พิมวดีนึกว่า บางครั้งหล่อนก็อยากผ่าเอาหัวใจของเขาออกมาดูเหลือเกิน ว่าทำไมถึงได้ร้ายนักหนา แม้กระทั่งคนที่รักเขาอย่างเหลือเกินอย่างหล่อนนี่ เมื่อไหร่จะเลิกกระแนะกระแหนพิมพ์สักทีคะ พิมพ์เนี่ย จนวันตาย พี่พงษ์ก็รักไม่ได้อย่างนั้นหรอคะ บอกมาสิ ว่าจะให้พิมพ์ทำยังไง เพื่อพี่พงษ์พิมพ์ทำได้นะคะ แม้จะฝืนใจ พิมพ์ก็จะทำค่ะ ไม่เห็นว่าจะมีอะไรต้องฝืนเลย เขามองหน้าหล่อน ยังฝืนใจให้กอดหล่อนไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ร่างนี้เคยเป็นของเขาเมื่อก่อน เมื่อตอนแต่งงาน แต่แล้วหล่อนก็เปลี่ยนแปลงไป ไปหานายภาวินคนนั้น และเมื่อเขาทราบ เขาก็ไม่เคยแตะต้องร่างกายของพิมวดีอีกเลยนับตั้งแต่นั้น ซึ่งเป็นเวลานานมากพอดูทีเดียว เขารู้ว่าพิมวดีแค้นเขาในเรื่องนี้ แต่เขาก็มองหล่อนด้วยแววตาที่หล่อนเข้าใจ และหล่อนก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาทางร่างกายอีก แต่อย่างอื่น หล่อนพยายามยุ่งเกี่ยวด้วยทุกเรื่อง และแต่ละเรื่องก็ไม่ดีนักหรอก จนครอบครัวเขาทุกคนระอาในความประพฤติของพิมวดี เขาเองก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร ทนอยู่มาด้วยจนทุกวันนี้ได้อย่างไรก็คิดอยู่เหมือนกัน เขาช่างมีความอดทนดีแท้ๆ พรุ่งนี้จะต้องกลับบ้านแล้ว พิมพ์อยากกลับบ้านไหม เขาถามเสียงเรียบ แววตามีอะไรมากมาย จนพิมวดีต้องหลบ อยากกลับสิคะ ทำไมต้องถาม อยากกลับบ้านไหน บ้านตัวเองหรือว่าบ้านพี่ เขาถามอีกเสียงเครียด ก็กลับบ้านเราสิคะ หากอยากกลับบ้านนั้น พิมพ์ต้องทำตัวใหม่ แล้วพิมพ์จะทำให้ ทำได้เหรอ ไหน ลองบอกมาสิ ว่าจะทำได้ไหม อย่างดีที่สุด แล้วก็ทำด้วยใจนะ ไม่ใช่ทำเพราะฝืนทำ หากทำได้ พี่จะพากลับ หากทำไม่ได้ พี่จะบอกคุณแม่วันดีมารับกลับบ้านเดิม คุณหญิงพรรณรัตน์เบิกตากว้าง เมื่อเห็นลูกสะใภ้เดินกระเพกกระเพกเข้ามาในห้องนั่งเล่น ที่เธอนั่งอยู่กับสามีตามลำพัง รู้ว่าวันนี้ลูกชายไปรับหล่อนกลับบ้าน แต่ไม่ถึงว่าหล่อนจะเข้ามาหาอย่างนี้ อ้าว แม่พิมพ์ คุณแม่ พิมพ์กราบค่ะ หล่อนค่อยๆก้มลงกราบกับพื้น ท่าทางไม่สบายนัก เพราะขาที่หมอใส่เฝือกเหล็กเอาไว้ เออ กราบพระเธอจ้ะ ไม่ต้องกราบอีกแล้ว พ่อเขาเอาแค่สวัสดีก็พอ ไหน หายดีแล้วหรือ หน้ายังซีดๆอยู่เลยนี่นา อ่ะ ตาพง พาขึ้นไปข้างบนเถอะ พักผ่อนซะก่อน แล้วค่อยว่ากันวันหลัง คุณหญิงทำใจไม่ได้ง่ายๆหรอก สำหรับลูกสะใภ้คนนี้ ก็หล่อนทำกับท่านมาเหลือเกินนี่นา จะมาตีหน้าใส่ใหม่ เห็นทีจะไม่ไหวหรอก เลยต้องเรียกลูกชายที่ยืนมองอยู่ห่างๆ ให้มาพาพิมวดีไป หนูไปพักผ่อนก่อนนะคะคุณแม่ หล่อนยิ้มแย่ๆ พิมวดีเองก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันในกรณีนี้ ก็เจ้าหล่อนเป็นไม้เบื่อไม้เมากับแม่สามีอยู่ตลอดเวลา อยู่ๆจะให้ทำดีด้วย มันก็ฝืนใจมากเหมือนกัน แค่ก้มลงกราบ ยังเกือบจะอกระเบิดแล้ว กับมารดาของหล่อน พิมวดียังไม่เคยกระทำเลย ไปเถอะ แล้วตอนเย็นจะให้คนยกอาหารไปให้ในห้อง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูลงมาเองก็ได้ หล่อนค่อยๆถอยออกมา และสามีก็ไม่มาช่วยเลย เขายืนมองเฉยอยู่ และกำลังคิดว่า นี่เขาบังคับใจหล่อนมากไปหรือเปล่านะ หน้าหล่อนเยเกไปเลย แกยืนทำเซ่อทำไมล่ะตาพง จับเขาไปหน่อย จะเกลียดจะแค้นยังไง คุณหญิงพนรัตน์ก็อดเอ่ยปากไม่ได้ เมื่อเห็นลูกชายยืนนิ่งอยู่อย่างเหม่อลอย เหมือนคิดอะไรนักหนา เดี๋ยวก็ล้มลงไปอีกหรอก พงพิสุทธิ์ก้าวมาตามมารดาบอก เขาช่วยประคองภรรยาออกไปจากตรงนั้น พิมวดียิ้มได้หน่อยนึง เมื่อเขาประคอง นึกขอบคุณมารดาเขาที่ออกปากอย่างนั้น พอพ้นร่างสองร่างนั่นแล้ว คุณหญิงก็หันมาทางท่านนายพลสามี แววตางุนงงไม่หาย แม่พิมพ์มันมาไม้ไหนน่ะท่าน ไม้ไหนเราก็ตามทันไม่ใช่หรือ แต่ก็เอาเถอะ ไม่ว่าเขาจะปรุงแต่งอย่างไร คุณหญิงก็ทำเป็นรู้เท่าไม่ถึงการซะ ไม่รู้ไม่ชี้ แล้วคุณหญิงจะเห็นเองว่าเขามาไม้ไหน มันน่าแปลกนะ มากงมากราบ หรือว่าจะสำนึกตัวได้ แต่เป็นไปไม่ได้หรอก คนอย่างนี้ใจดำเป็นอีกาเลย ต้องคอยระวังเอาไว้บ้าง ท่านก็เหมือนกันนะคะ ถึงกับจะต้องหาทหารมารักษาตัวกันไหมเนี่ยคุณหญิง ท่านนายพลหัวเราะออกมาดังๆ บรรยากาศในบ้านดูเหมือนจะดีขึ้นนิดนึง หลังจากที่พิมวดีก้าวเข้ามาในวันนี้ นางเภาก้าวขึ้นมาชั้นบนอีกครั้งเป็นครั้งที่3 นางขึ้นมาปลุกลูกชายนั่นเอง ภาวินไม่ไปทำงานมาหลายวันแล้ว ท่าทางดูไม่ทุกข์ร้อนแต่อย่างใดเลยด้วย มันจะนอนไปถึงไหนวะไอ้ลูกชายคนนี้ฮะ แกดึงผ้าห่มออกจากร่างลูกชาย เขาบิดกายอีดอาร์ตแต่ตาไม่ลืม เมื่อคืนเขากลับดึกนั่นเอง วันนี้จึงไม่อยากลุกจากตื่น งานการอะไรก็ไม่สนใจแล้วในเวลานี้ ภาวิน ตื่น ไปทำงานได้แล้วลูก แม่ รำคาญจังเลย เขาหยีตามองหน้ามารดาที่ผมเป็นกระเซิง นางเภายังขายของอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าลูกชายจะห้ามไม่ให้ขายแล้วก็ตาม แกมีหน้าที่นะวิน งานการของแกที่กรม ผมไม่ไปหรอกครับวันนี้น่ะ ลาเขาไว้แล้ว แกลาเมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอ ลาป่วยลากิจอะไรนานหลายวันนัก2 วันแล้วนะ ที่แกไม่ได้ไปทำงานน่ะ เขาไม่ไล่แกออกเหรอ นางเภาห่วงหน้าที่การงานของลูกชายนัก จะชั่วจะดี ภาวินก็เป็นผู้ชาย ไม่เสียหายอะไร และเขาก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่นาง เพราะเขาเรียนเก่ง จบมาก็ได้รับราชการ การรับราชการนั้นทำให้คนอย่างนางมีหน้ามีตากับชาวบ้านเขาได้ทุกวันนี้แหละ ผมลาไว้7 วันเลยแม่ บอกว่าลาพักร้อนก็เชื่อกันมั่งสิ ผมไม่เคยลาเลย นี่แม่ เชื่อผมเถอะ ให้ผมเที่ยวให้สบายใจซะก่อนนะ ผมจะไปทำงานอาทิตย์หน้าวันจันทร์ตามหน้าที่ ตาย นี่แกจะต้องอยู่บ้านอีก 5-6 วันเชียวเหรอตาวิน เดี๋ยวผมจะไปเที่ยว แม่ไม่ต้องห่วงนะ เขาคว้าผ้าห่มมาใหม่ รับรองว่าไม่อยู่กวนประสาทแม่หรอก แกจะไปไหน ไปกับใคร นางเภาตกใจ ห่วงว่าลูกชายจะพาเมียชาวบ้านเข้าไปเที่ยวอีก คราวที่แล้ว เรื่องกว่าจะจบก็อ่านเหมือนกัน แต่ท่าทางลูกชายนางไม่เดือดร้อนอะไรเลย แม่ไม่ต้องห่วงหรอก ผมไม่เอายายนั่นไปแน่ ป่านนี้ขาเป๋ไปแล้วมั้ง ลงว่าขาหักขนาดนั้นเนี่ย ผมมีคนใหม่แล้วแม่ สวยน่ารัก ยังไม่มีผัว เอาเถอะนา แน่จริงแล้วจะมาบอกแม่ แกจะไปไหนล่ะ บอกแม่สิ เผื่อว่ามีคนมาถามหา แม่จะได้บอกเขาว่าแกไปไหน ผมจะไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ อ๋อ ไปป่า ทำไมไม่ไปเที่ยวเกาะเที่ยวทะเลล่ะ หรือว่าแกเบื่อ พอแม่พูดถึงเกาะ ภาวินก็นึกถึงปาริกา ใจเขาวิบวับเมื่อนึกถึงหล่อน ปาริกาตายเพราะเขา เขาทำให้หล่อนตาย เขาก็ไม่เคยไปที่เกาะนั้นอีกเลย ทะเลก็ไม่อยากไป แต่บางครั้งก็จำใจไป เพราะพิมวดีนั่นแหละชอบทะเล เขาคิดว่าเขาจะไม่ติดต่อพิมวดีอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าเขานึกกลัวบาปหรอก เขานึกถึงพงษ์พิสุทธิ์ต่างหาก วันนั้นได้ไปที่บ้านเขา พูดจากันแล้ว เขานึกละอายใจเหมือนกันในเรื่องนี้ นั่นทำให้เขาไม่อยากติดต่อกับเมียเพื่อนอีกต่อไปแล้ว วันก่อนคุณวันดีไปหาเขาที่ที่ทำงาน และมอบเงินให้เขามา 200,000 บาท เขาว่าจะไม่รับ แต่ในเมื่อคุณวันดีมีข้อห้ามหลายอย่างเกี่ยวกับลูกสาว เขาจึงรับมา หากไม่รับ คุณวันดีก็ท่าทางยอมไม่ได้ง่ายๆ เหมือนว่าบุญหล่นทับเขา เขาได้เงินมาฟรีๆก้อนใหญ่ และนี่แหละ ที่เขาคิดจะไปเที่ยวสักพัก เที่ยวให้สบายใจแล้วก็กลับ เพื่อนเที่ยวนะหรือ ถมไปสำหรับเขา สาวตามเล้าตามผับมีให้เลือกไปเป็นเพื่อนมากมาย สบายใจอีกด้วยต่างหาก เพราะไม่ต้องกังวลว่า นี่คือเมียเขา และวันนี้บ่ายๆเขาก็นัดสาวเอาไว้แล้ว ในเรื่องการไปค้างแรมที่เขาใหญ่ จากเงินของคุณวันดีนี่แหละ ภาวินว่าจะใช้ให้หมดภายใน7 วันนี่แหละ ใช้ให้หนำใจไปเลย ทีแรกว่าจะให้นางเผา แต่แม่เขาต้องโวยวายอีก ว่าเอาเงินมาจากไหน นี่แหละ เขาจึงคิดว่าไม่ให้ดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหา แล้วค่อยเอาเงินเดือนของเขาให้ก็แล้วกันตอนสิ้นเดือน แล้วแกมีเงินหรือยัง นางเผาอยากจะให้เงินลูกใช้บ้าง ตอนนี้นางพอมีเก็บ เพราะหากินปากเดียวท้องเดียว และร้านแกก็ขายดี จนมีเงินเก็บมากพอสมควร แม่จะให้สัก1,000 2,000ไม่ต้องหรอกครับแม่ ผมพอมีอยู่บ้าง แกเอามาจากไหน อย่าไปขอเขานะตะวิน แกอย่าลืมว่าแกลูกผู้ชาย เลิกลาจากแม่นั่นแล้วก็เลิกให้จริงๆ อย่าไปข้องเกี่ยวกันอีก ผมรู้นะแม่ บอกแล้วไงว่าไม่เกี่ยวอีกแล้ว ผมมีเก็บอยู่จำนวนหนึ่ง จะใช้อย่างประหยัดจนกว่าเงินเดือนจะออก เออเอาละแม่เชื่อแล้ว นางเผาพยักหน้า เชื่อว่าลูกชายพูดจริง เพียงเท่านี้นางก็สบายใจขึ้นมากแล้ว สำหรับคนเป็นแม่อย่างนางเผา แม่เดินลงไปแล้ว ภาวินก็นอนไม่หลับอย่างที่คิดว่าจะนอนต่อแต่แรก เขานึกถึงปาริกา สภาพศพของหล่อนแวบเข้ามาในห้วงคิดได้อย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นานแล้วที่เขาไม่ได้คิดถึงหล่อน เพราะเขามัวแต่หลงไหลในอบายมุขต่างๆนานา วันนี้เขาว่างมากไปแล้วกระมัง ปาริกายิ้มหวาน หน้าสวย แต่ในวันที่เป็นศพ เขาเห็นร่างหล่อนยับเยิน เลือดไหลจากหลายแห่ง ภาพพงพิสุทธิ์เหมือนจะตายตามหล่อนไปปรากฏตามมาอีก บ้า นี่เราจะบ้าไปแล้วหรือไงนะ ภาวินมองไปที่หิ้งพระ เขาลุกไปคว้าสายสิญจน์เส้นหนึ่งมาคล้องคอเอาไว้ เมื่อก่อนเขานอนไม่หลับ เพราะคิดว่าปาริกาจะมาหลอกหลอนเขา เขาจึงไปขอสายสิญจน์นี่มาจากวัดข้างบ้าน เจ้าอาวาสก็เมตตาให้มาคล้องคอเอาไว้ แต่ในยามที่เขาออกเที่ยวราตรี เขาก็มักจะเอาไว้ที่หิ้งพระเสมอ ค่อยสบายใจหน่อย พอได้คล้องคอแล้ว ภาวินก็ร้องออกมา เขาไม่นอนอีกแล้ว เดินไปห้องน้ำ อาจจะต้องออกเที่ยวอีกแล้วจนกว่าเงินจะหมด อากาศยามเช้าของวันนี้สดชื่นแจ่มใส โยธกาเดินหิ้วปิ่นโตตามมารดาไปตามคันนาที่เป็นทางเดิน เสียงนกการ้องเรียกกันดังเซ็งแซ่ไปหมด พระอาทิตย์ยามเช้าลอยดวงกลม เรียยอดเขาไกลลิบๆมองสุดสายตา ท่านมาตั้งแต่เมื่อวาน แม่ก็ไม่รู้ นางทานตะวันชี้ให้ลูกสาวมองโกรธเหลืองๆ ที่ปลิวไสวอยู่ลิบๆที่เชิงเขาด้านเหนือหมู่บ้าน มีพระธุดงค์มาปรากฏเสมอในช่วงออกพรรษาแล้ว ท่านคงอยู่หลายวันนะจ๊ะแม่ เห็นว่า2 วันเท่านั้นนี่ลูก เมื่อวานนายคำล่าเขาบอกแม่ นางทานตะวันนั้นตั้งแต่มีโยธกา นางก็เฝ้าทำบุญทำทานมิได้ขาด นางเชื่อว่า ผลบุญที่นางได้กระทำตอนที่ท้องโยธกานั้น ส่งผลให้นางได้ลูกดีสมความตั้งใจ และดูเหมือนว่าจะดีเกินความตั้งใจซะอีกด้วย ถอดรองเท้าก่อนลูก เมื่อมาถึงสองแม่ลูกก็นั่งพับเพียบเรียบร้อยที่หน้ากลด ซึ่งถูกตลบชายขึ้นแล้วเรียบร้อย พระธุดงค์รูปนั้นชรามากแล้ว ท่านนั่งสงบนิ่งสำรวม ไม่มีอาการตื่นเต้นดีใจออกมาให้สองแม่ลูกได้เห็น แววตาท่านเมตตาอ่อนโยน โยธกาขนลุกสู้ เมื่อสบแววตาพระชรารูปนั้น ท่านมีบารมีแก่กล้ามากทีเดียว โยธกาคิดเช่นนั้น และเหมือนว่าจะมีญาณพิเศษบางอย่างบอกหล่อนเช่นนั้นอีกด้วย อาตมาไม่ฉันเนื้อสัตว์นะโยม ไม่ต้องเปิดปิ่นโตหรอก เสียงนั้นกังวานก้องน่าฟัง รวมไปถึงน่าศรัทธามากอีกด้วย ทานตะวันชะงัก สงสัยเหลือเกินว่า ท่านทราบได้อย่างไร ว่าวันนี้นางทำแกงไก่มาถวาย หรือว่าท่านได้กลิ่น ก็ไม่มีกลิ่นแรงมากขนาดนั้นนี่นา ถวายแต่ข้าวก็ได้จ้ะแม่ โยธกาบอกมารดา และช่วยกันตักข้าวใส่บาตรเพียงอย่างเดียว เมื่อได้เวลาฉัน พระรูปนั้นก็เอาถั่วงาออกมาจากย่ามใบเก่า คลุกข้าวที่สองแม่ลูกใส่บาตร และลงมือฉันช้าๆอย่างสำรวม โยธกามองมารดา ก่อนจะคิดว่าพรุ่งนี้ไม่ก็ตอนเพลเราถ้าจะต้องคั่วถั่วคั่วงามาถวายซะแล้วล่ะ เพราะท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์นั่นเอง ฉันเช้าแล้ว อาตมาก็จะไปต่อแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมาถวายหรอกโยม พอได้ยินท่านว่า โยธกาก็เบิกตากว้าง ท่านรู้ใจเธอได้อย่างไรกันเล่า